เลเวล 404 ความยากในการเอาตัวรอด ระดับ 0 ปลอดภัย มั่นคง ว่างเปล่า เลเวล 404 เป็นที่ที่เครื่องบินถูกตัดแบ่งครึ่งและบิดงอในรูปแบบที่ ฮาร์ดไดรฟ์พังๆ จะทำเมื่อได้รับข้อมูลมากเกินไป ในเลเวล 404 คุณอาจพบว่าตัวเองเริ่มรู้สึกตัว หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ให้คุณตัดมันทิ้งไปด้วยชิ้นส่วนของท้องฟ้าที่คมที่สุดเท่าที่จะหามาได้ ทุกอย่างในนี้มันพังพินาศ แต่มันก็เป็นบ้านของคุณเช่นกัน ในเลเวล 404 นั้น คุณอาจพบว่าตัวเองไม่สามารถคิดอย่างปกติได้ และคุณไม่สามารถคิดวนไปวนมาได้ คุณพูดถึงเธอในเสียงกระซิบที่แผ่วเบา มันคงจะน่าเสียดายสิ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น การที่คุณไม่ได้เจอเธออีก คำพูดพวกนี้มันมาจากไหนกัน คุณสงสัยกับตัวเองใช่ไหม มันคงจะน่าเสียดายที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น การที่คุณไม่ได้เจอเธออีก คำพูดพวกนี้มาจากไหนกัน คุณสงสัยกับตัวเองใช่ไหม แต่ทำไมคุณถึงมาถามล่ะที่รัก คุณไม่ได้รู้จักตัวเอง ที่ดีกว่าคนอื่นเหรอ คุณกำลังจดจำมันอย่างร้อนรนพร้อมกับพื้นที่ที่กำลังกระพริบอยู่ใต้เท้าของคุณ คุณชอบที่นี่ รูปเลขาคณิตกระซิบให้คุณ มันเป็นโลกที่สวยงามนะ ในเลเวล 404 นั้น ความเป็นจริงกำลังพังพินาศในวิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุด เหมือนกับโมเดล 3D ในคอมพิวเตอร์ที่กราฟิกที่มีปัญหา ความทรงจำที่ทำให้สมองของคุณเบลอ และมือของคุณนิ่ง วันนี้ข้างนอกอากาศดีนะ เราไปออกเดินข้างนอกกันได้ไหม แค่เราสองคน มันไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกนั้น แค่คุณกับพื้นที่รอบข้างที่กำลังโอเวอร์ มันเป็นอะไรที่น่าดีใจนะ ที่เราได้อยู่คนเดียวข้างนอกนั้น มันเหมือนกับเรากำลังจมอยู่ในอากาศที่หวานชื่น เหมือนกับผิวเรียบๆที่กำลังรอการเกิดรู เมื่อคุณเป็นเด็กตัวเล็ก คุณจะเจอสวรรค์บนโลกอินเทอร์เน็ต คุณจะเจอกับเด็กผู้หญิงที่โค้ดของเธอถูกพระเจ้าสลักไว้ เธอหัวเราะออกมาเป็นเลขฐาน 16 และจับมือของคุณพร้อมพาคุณไปยังจุดหนึ่งบนท้องฟ้า แล้วคุณก็ลืมเธอสนิทอีกต่อไป คุณไม่มีความสุขหรือ คุณไม่ตื่นเต้นหรือ คุณเจอสวรรค์อันว่างเปล่าของคุณแล้วนี่ กลับบ้านมาเถอะ อาณานิคม คุณ ความทรงจำของคุณ และจิตใต้สำนึกของคุณ ทางเข้าเลเวล 404 นั้นสามารถเข้ามาได้ด้วยการเข้ามายัง เคสเตอร์ทูเงอย่างปลอดภัยและแสนจะสะดวก ทางออก ทำไมคุณถึงอยากจะออกงั้นเหรอ จากสวรรค์เนี่ยนะ
ว้าวเป็นช่องที่ดีซะเหลือเกิน ว้าว yes.
เป็นช่องที่ดีมากเลยนะ อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ เนี่ย ลองไปดูกันนะ โอเค